โอ้มาในหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับพี่น้องมาเล่นอยู่งานไหมครับ มาเล่นอยู่งานไหมขอนแก่นครับมานี่ ทีมงานเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับป้าดพุ่นนะ รถบัสเพิ่นมาจอดเรียงกันอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับงานไหมเดี๋ยวจันร้อยสิบเราะงานไหมครับพี่น้องครับ เอครับพี่น้องครับมาจางงานไหมย่ำกลางเว้นครับพี่น้อง เมืองขอนแก่นนะครับตอนนี้งานไหมเริ่มแล้วนะครับ จะมาเดินหารองเท้าไปประตูน้ำไม่มีก็เลยว่าจะ เดินเข้าไปข้างในนะครับไปพี่น้องไปย่างงานไหมครับพี่น้อง เริ่มแล้วเด้องานไหมเมืองขอนแก่นนะครับ ประเพณีผูกเสี่ยวงานไหมเมืองขอนแก่น มา มารอกลางเว้นนี่แหละกลางคืนบ่ได้มาพี่น้อง มาพี่น้องมาจานร้อยสิบห้ามารองานไหมนะครับตอนนี้เขามาในงานแล้วไปฝากรถไว้จอดรถโอ้ กาฝากรถ หกสิบบาท <laughs> นี่ละเทศกาล นะครับ เทศกาลงานไหมผูกเสี่ยว เดี๋ยวสิพาเลาะไปเบิ่งในงานพี่น้อง
สีบรอนนาวาร่าเอส
นี่ครับเข้ามาแล้วพี่น้อง
แอล
นี่คือบริเวณงานนะครับ
หอผึ้งรอเรือสี่แปดศูนย์แปดขอนแก่นนะครับรถทางว่าจอดกีดขวางทางจราจรอยู่ที่สนามยิงปืนเขตสี่ขอนแก่นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ปึ๊บเข้ามาในงานนะครับคนก็จะเยอะๆหน่อย คนก็จะเยอะๆหน่อยนะครับเข้ามา บริเวณงานนะครับ นี่รองเท้ามือสองหลายครับพี่น้องก็เลยสิมาหาอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าอยากได้รองเท้าหนัง อันนี้เป็นผ้าใบนะครับ นะครับในงานก็จะคึกคืนหน่อยนะครับขนาดกลางวันนะครับพี่น้องกลางคืนเห็นคนหลายครับพี่น้อง งานไหมผูกเสี่ยวโอ้ย สุนัขน้อย โอ้ยคือเป็นตาหักเลย ว้าว โอ้ยบีเกิล โอ้ยเพิ่นอยากออกมา อยากออกมาแล้ว <laughs> อยากออกมาแล้ว บีเกิลน้อยอยากออกมาแล้วอยากไปอยู่ด้วยบ่โอ้ยอยากได้เด้พี่น้อง อยากได้อยากได้อยากได้ แต่บ่มีเวลาเลี้ยง โอ้ยผลเรียนมาหาเรา <laughs> แล้วไปหารองเท้าก่อนแล้วก็ไปหาซื้อของกินด้วย ครับ อาดมะขามหวานครับมะขามหวาน มะขามหวานน่าจะจากเพชรบูรณ์ มะขามหวานอาดหลายแห่งพี่น้องนะครับเนี่ย กิโลละร้อยสี่สิบบาทนะครับมะขามหวาน มาแล้วจ้า ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง มะขามหวานมะขามหวาน งามงาม เข้าไปดูข้างในกัน ครับ หาร้านที่เขาเจ้าขายแบบว่าของคาวบอยนะครับจารย์หลอยอยากได้รองเท้าหนังแบบคาวบอยนะครับมันจังสิทนแน่ นะครับ เดี๋ยวสิไปหาเบิง ไปหาเบิงรองเท้าแบบร้านคาวบอยนะครับมันจะมีไหมเนาะ แต่บุกเข้าไปเบิงข้างในบ่ล่ะพี่น้องไป โอ้คนหลายคนหลายครับ คนเยอะมากนะครับเข้ามาข้างใน คนหลายแห่งพี่น้องเลย เสื้อผ้าหนาแพร เป็นงานใหญ่นะครับเป็นงานประจำปีนะครับประเภทนี้ผูกเซียว นะครับ โอ้ทะลุออกมาอันนี้จะเป็นโซนของกินนะครับอาหารการกินเพียบเลยนะครับพี่น้อง หลายอันหลายแนวครับคนอ่ะ คนหลายอย่างพี่น้องนะครับ คนเยอะมาก สิไปทั้งใดดีบัด คนคือหลายแท้ คนเยอะมากเลย จะไปทางไหนดีบัดนี้ ไปไปทางปีเด็กว่า คนหลายแห่งพี่น้อง หลาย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  โอ้เดินไม่ได้เลยเนี่ยเดียดเลย ไปไปกันเลย <laughs> คนหลายคนหลาย ปื๊ดเถอะ ขนาดกลางเว้นนะพี่น้องเลย นะครับเทศกาลงานไหม ทำไมคนเยอะอย่างนี้ ขนาดกลางวันนะครับเนี่ย กลางคืนสีซ้ำไหนครับพี่น้อง โอ้
สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะมาลำขอลาญาติพี่น้องขอ ไก่เด้อ ไก่เด้อไก่ตังแก้วควรขอลงขอลาไปเด้อเบิดเวลาสิลงแล้ว ลงแล้ว ขอบคุณครับ
โอ้คนเยอะหลายพี่น้องเอ๋ย ขนมจาก มัดละสี่สิบ สามมัดร้อย <coughs> เอาร้อยหนึ่งครับ นี่ครับมางานไหมต้องได้ ขนม ใบจาก โอเคครับขอบคุณครับโอ้มีแถมด้วยนะครับ อันนี้ทำสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ป้าดโถขอบคุณครับขอบคุณครับ หนึ่งร้อยได้สี่มัดโอ้ได้สามมัด ยางมามาได้ขนมใบจากพี่น้องนะครับเนี่ยขนมห่อจาก ไป ไปหาเลาะรองเท้าตัวสิได้บ่รองเท้าข่อยมื้อนี้ มาเห็นแซลมอนพี่น้องครับอยากกินแซลมอนแล้ว ยำฟรีว่าสันว่า เอ้า โอเคครับ อันนี้ให้ยำให้นะครับยำฟรีนะครับพี่น้องอันนี้แบบจิ้มน้ำจิ้มด้วยมีแบบจิ้มน้ำจิ้มด้วยนะครับ มีแบบดอง โอ้มีหลายอย่างเลย ปาดมีแต่เรียกไปแต่แซ่บ
ขอความกรุณาหน่อยเพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกันอีก
นี่ครับแซลมอนแซลมอน ปลาแซลมอนใหม่ๆสดๆครับ มีกุ้งดองมี
ขอขอบคุณ
แซลมอนดองด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นย่ำให้ก่อนครับ คืออยาก อ๋อแช่น้ำปลาก็มีนะครับ นะครับนี่ พอดีเลยกำลังคิดอยากพอดี อู้เกาลัดเกาลัด คนหลายแห้งไปดองห้อน <laughs> กับขั้วใหม่ๆเลยนะเกาลัดก็ อันนี้ยำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห ร้อยหนึ่งโคตรคุ้มเลยครับพี่น้องครับ ได้บักหลายเลยครับ
ครับผม
มาเถอะ สุดยอดเลย เดี๋ยวด่าเพิ่นเบิ่งยำแล้ว น้ำยำเพิ่น เสร็จแล้วครับโอเคขอบคุณครับ โอ้โอ้ยห่อนหลายพี่น้องคนหลาย สรุปบ่ได้ครับรองเท้า นะครับรองเท้าไม่ได้เลย บาดขนาดงานใหญ่ปานนี้ยังบ่มี นะครับรองเท้าข้าบอยรองเท้าหนังข่อย มันห่อน นะครับบ่คือแล้วล่ะไปกลับดีกว่า นะครับมื้ออื่น จะไปเบิ่งอยู่งานงิ้ว ไปเบิ่งอยู่งานงิ้วเมืองพ้นเทื่อมี นะครับมันสิเป็นร้านแบบว่าเขาเจ้าขายเครื่องค่าบอย นะครับ เป็นเครื่องหนังกระเป๋าเข็มขัดรองเท้าจังซี่นะครับแต่ว่าอยู่นี่อาจสิมีอยู่ครับแต่ว่ามันหาบ่เห็น นะครับมันฮ้อนหลายก็เลยไปเมื่อซะก่อนได้เท่านี้ล่ะพี่น้อง ได้อันปลาแซลมอน กับอันขนมนี่ล่ะเมื่อฝากน้องๆทีมงาน ฮะโอเคครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมาเลี้ยงผู้ใดมางานไหมมาเบิ่งหมอลำเด้อมาเลี้ยงเด้อ นะครับเกรียงไกร อีสานศิลป์ได้มาเลี้ยงเนี่ยนะครับเอาจวด สวัสดีครับ